เมื่อธนาธร เจอบ่วงกรรม เจอชะตากรรมที่หลากหลายมิติ จะทำให้พรรค ก้าวไกลในปัจจุบันเนี่ย เดินหน้าต่อไปได้ไหมตอนนี้ธนาธรประกาศแล้วว่าถึงแม้ว่ามีคดีความต่างๆแต่ไม่สามารถปิดกั้นอุดมการณ์และการต่อสู้ของตัวเองได้
ใช่
แสดงว่าธนาธรต้องรออีกแล้วก็จะกลับมา ล้วงลับกับสองบก.วันนี้ มาพูดคุยวิเคราะห์เจาะลึกกันด้วยเรื่องประเด็นเดียว คือประเด็นชะตากรรมของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ
ครับ
ซุปเปอร์สตาร์ทางการเมืองที่ตอนนี้ ติดบ่วงอยู่ว่าด้วยเรื่องของ
ถูกเลย
การตั้งบริษัท
อืม
และก็เป็นบริษัทผลิตสื่อ
อ่าก็ถูกตัดสิทธิ์
และเข้าไปเกี่ยวพันทางการเมือง
ปล่อยเงินกู้เลยถูกเอ่อเขาเรียกอะไรถูกอะไร
อ่าปล่อยเงินกู้ให้กับพรรคการเมือง
เว้นวรรคทางการเมืองกี่ปีนะสิบปี
สิบปี
สิบปีนี่ก็ผ่านมาสองปีสองปีได้ยัง
สองปี
สองปีตอนนี้อายุสี่สิบสาม
สี่สิบสามย่างเข้าสี่สิบสี่
พฤศจิกาครบสี่สิบสี่
อ่า
ก็ เหลือกี่ปีแปด แปดปีแปดปีกลับมาตอนอายุเท่าไหร่
แปดปี
ห้า
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองเอ้ย
ไม่ไม่ไม่
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
โอ้กำลังแบบ
ยังเหลือยังยังเป็น
<laughs>
อยู่ในช่วงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์
ครับ
และเปี่ยมไปด้วยปัญญา
ครับ
จะกลับมาอีกทีนึงพ้นสิบปีแต่ถึงตอนนี้ยังไม่แน่
อืม
เนื่องจากคดีธนาธรเนี่ย จ่อคิวอยู่อีกหลายคดีโดยเฉพาะ ประเด็นใหญ่ว่าด้วยเรื่องของคดีหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองเนี่ยเกี่ยวข้องกับ วัคซีนพระราชทานเนี่ย
อืม
เกี่ยวข้องหนึ่งสองสองคดี
สองคดี
แล้วก็อีกคดีเกี่ยวข้องกับตอนไปพูดในส่งในศาลอะไรพวกนี้
อืม
นั่นแหละเพราะหนึ่ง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 สองเนี่ย มีสามคดี
สามคดีเลย
สามคดีแล้วก็มีเรื่องของลูกป่านี้ใช่ไหม
อีกคดีหนึ่งคือคดีเรื่องของการครอบครอง
ครับ
นสสาม และโฉนดที่ลุกที่ป่าที่จังหวัดราชบุรี
อืมซึ่งตอนนั้นทางครอบคุณธนาธรและครอบครัวคุณธนาธรคุณสมพรเนี่ย
ครับ
ออกมาแถลงแล้วที่เราพูดธนาธรวันนี้คือคุณธนาธรออกมาแถลง
อืม
เกี่ยวข้องคดีสำคัญสำคัญเขาบอกว่าที่เขาซื้อเนี่ยเอกสารสิทธิ์ซึ่งซื้อจาก มิตรผล
ครับ
เขามีเอกสารสิทธิ์แล้วเลยไม่รู้ว่าคิดว่าของจริงแบบครอบครองจริงๆเอกสารสิทธิ์แท้จริง
คุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ครับ
ได้ซื้อที่ดินแปลงนี้ สองพันห้าร้อย กว่าไร่เนี่ยนะครับ
อ่าครับ
แล้วแบ่งออกเป็นสาม สามคนที่ถือครอง
อืม
หนึ่งถือครองโดยคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ
ในจำนวนที่มากที่สุด ต่อมาคือถือครองโดยคุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ
พี่สาวอ่ะ
พี่สาวส่วนคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ถือน้อยสุดอ่ะ
ถือครองแค่แปดสิบเอ็ดไร่
อืม
ที่ดินแปลงดังกล่าวซื้อมาจากกลุ่มมิตรผลเมื่อปี
ใช่
สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม
อืม
นับถึงตอนนี้ก็ยี่สิบสามปีพี่วี
จำได้ตอนนั้นเขาบอกเขาไปได้แบบ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปี
เหมือนไปให้ให้อดีตนายกรัฐมนตรีนายกสมัคร
คุณ คุณสมพรอ้างว่า
อ้างว่าได้ดู
คุณสมัครเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
เออ
ได้รับคำแนะนำให้ในการซื้อเนี่ย จาก คุณสมัครสุนทรเวช
ก็คือว่าอ้างว่ามันมีความน่าเชื่อถือของคนที่ไปซื้อต่อก็คือว่าทางกลุ่มมิตรผล
อืม
แล้วก็มีอดีตนายกช่วยไปดูเรื่องของเอกสารให้
อืม อ่า
ทำนองนี้
อ่า
เลยเป็นที่มาตรงนั้น
การครอบครองที่ดินป่านี่เรื่องหนึ่งวันนี้คุณธนาธรเนี่ย
อืม
พูดถึงเรื่องของ เจตนารมณ์ของตัวเองและครอบครัวที่กำลังเผชิญกับข้อคอรหาว่า โกงป่ากินเมือง
โกงป่ากินเมืองทำลายชาติ
อืม ทำลายชาติ
เออทำ
ทำให้ตระกูลเสียหาย
เลยวันนี้ออกมาแถลง ชุดใหญ่เลย
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้เมสเสจที่คุณธนาธรออกมาคือบอกว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาหลังจากที่ตัวเองเนี่ยมาเล่นการเมือง
อืม
แล้วก็คดงดุงคดีนี้ตามมาอีกเพียบนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่หยุดกั้นความตั้งใจที่แน่วแน่ของตัวเองได้
ครับ อ่า
จะเดินไปข้างหน้า
จะเดินไปข้างหน้าต่อไป
เดินไปข้างหน้าก็อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าอยากกลับมาเล่นการเมืองเต็มๆเนี่ยต้องรออีกแปดปี
อ่า
ตอนนั้นอายุห้าสิบสองแล้ว
แปดปีก็ต้องรอดูอีกว่าหนึ่งหนึ่งสองผลจะปรากฏว่าอย่างไร
ไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่
ต่อมาก็ต้องไปดูอีกว่าคดี ถือครองที่ดินที่เป็นโฉนดและนสสามในพื้นที่ป่าสงวนนั้นน่ะ
ครับ
ผลจะออกมายังไง
มันจะถูกมีคนไปยื่นเรื่องจริยธรรมด้วยไหมได้ด้วยไหมได้ไหมแบบนี้
คุณธนาธรพ้นสภาพความเป็นสสนะ
อ๋อก็ไม่เกี่ยว
ไม่ได้อยู่ในสภาพสสนะ
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เกี่ยวแต่คุณธนาธรในการลุกป่านะมันมีสองสองอย่างหนึ่ง คือ มอบโฉนดคืนให้ไป
อืม
จบไหม ถ้าไม่จบก็ไปอาญา
ครับ
แล้วก็ต่อมาคุณธนาธรจะต้องไปพิสูจน์
ครับ
เช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปครับ ประชาชนทั่วไป ถ้าเข้าไปถือครองที่ดินผมซื้อที่ดินมาจากพี่วี
อืม
ที่ดินแปลงนี้
แต่ถ้าพิสูจน์แล้วว่าผิดมาคืนที่หลังก็ยังผิดไหมผิดนะ
ผิดชาวบ้านก็ผิดหมดนะ
กรณีของคุณ ของคุณปรินายเนี่ยเขาคืนนะ
ก็คืนก็ผิด
ผิด
เห็นไหม มาตรฐานทางกฎหมายเป็นมาตรฐานที่ใครไปทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย
อืม
สส
ใช่
เห็นนะสสเป็นคนไปออกกฎหมายบังคับกับทุกคนเพราะฉะนั้นชะตากรรมว่าด้วยเรื่องของ การถือครองที่ดิน ก็จะเป็นอีกชะตากรรมหนึ่ง
ครับ
นี่คือชะตากรรมที่เกิดขึ้นจากการถือครองมาก่อนหน้านี้
อืม
ไม่เกี่ยวพันกับการเมืองนะ แยกออกไปนะ โปรดอย่ามาอธิบายกับคนว่าเพราะการเมืองเนี่ยทำให้การถือครองนั้นผิด
ครับ
มันคนละตรรกะกันถ้าเป็นตรรกะแบบนี้ตรรกะวิบัติ ถือครองมาก่อนครอบครองมาก่อนแต่ครอบครองพื้นที่ป่าก็ไปพิสูจน์ ในกระบวนการทางศาล กรณีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง กรณีหนึ่งหนึ่งสองเป็นกรณีทางการเมือง ที่คุณธนาธร
อืม ครับ
มาไลฟ์สด เรื่องและก็อภิปรายแล้วก็มาพูดตอนนั้น
ใช่วัคซีนพระราชทาน
เรื่องวัคซีน พระราชทานเกี่ยวพันกับ วัคซีนแอสตราเซเนกา
ถูกต้อง
ที่เรา ได้รับสิทธิ์ในการผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้น
อ่า
ตอนนั้นคดีนี้ก็ยังดำรงอยู่เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่า
ใช่
แปดปีที่เหลือนี่ก็คือเรื่องเก่า
อืม
แต่ข้างหน้าเนี่ยที่คดีที่รอเนี่ยยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่ที่บอกวันนี้คือต้องพูดถึงคุณธนาธรเพราะ เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สำคัญของยุคสมัยใหม่
อืม
เพราะอย่างที่บอกคือการก่อกำเนิดอนาคตใหม่ขึ้นมาเนี่ย นอกจากเรื่องความคิดอุดมการณ์ของทีมงานที่มีความต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆแล้วเนี่ย
อืม
ตัวคุณธนาธรเนี่ยก็มีส่วนสำคัญทำให้
อืม
ได้สสมาถึงแปดสิบเอ็ดที่นั่ง
ใช่
คะแนนปฏิริษีคะแนน popular ทั้งหมดอ่ะหกล้านสามแสนไม่ใช่น้อยนะพี่โอ
อืม
เยอะมากกับพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นมาใหม่
พี่วี
ครับ
ในบริบททางการเมืองของประเทศนี้นะ ผมบอกยืนยันได้เลยไม่เคยมีใครสร้างปรากฏการณ์แบบธนาธรมาก่อนเลย
อืม
ทำไม ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทย บรรดาพรรคใหม่ที่ตั้งขึ้นมา และเติบใหญ่ล้วนแล้วเติบโตมาจากอะไรบรรดานักเลือกตั้ง
มารวม
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามา
สูบสูบดูดดูดดูด
อ่าใช้ทรัพยากรเนี้ย
ต้องถามไปที่
ทางด้านการเงินดึงเข้ามาอย่าบอกว่าอุดมการณ์เดียวกันนะคนละเรื่องนะ
อืม
กรณีของคุณธนาธรเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรก
ล้อมรวม
ที่ถูกเซตขึ้นมาโดย power โดยพลัง โดยวิธีคิดโดยแนวทางที่คุณธนาธรทำ
ครับ
แล้วคนอื่นๆที่มีแนวคิดแบบเดียวกันมาร่วมกัน อาสามาเป็นผู้แทน และประชาชนเลือกถล่มทลายเลย
คือเขาได้ เขตเนี่ยสามสิบกว่าใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ปฏิริษีห้าสิบเนี่ย
อืม
ให้เห็นว่าเขาเน้นเรื่องของกระแส
ครับ
ถ้าเทียบกับพรรคการเมืองทั้งหมดว่าใช้ตังค์อาจจะน้อยสุดนะ
น้อยที่สุดครับ
ใช้กระแสเพราะกระแสคือผล สะท้อนมาจากปฏิริษี
อืม
ก็คือหกล้านสามใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้พี่โอถึงว่าทำไมปรากฏการณ์นี้น่าน่าสนใจพิเศษย้อนไปดู ไทยรักไทย
อ่า
ไทยรักไทยกว่าเป็นไทยมารวมกี่พรรค
โอ้ดึงมาหมดเลย
ดึงพรรค
ดึงมาจากความหวังใหม่ดึงมาจากโน่นดึงมาจากนี่
กลุ่มนู้นกลุ่มนี้
ดึงจากชาติไทยดึงจาก
ป๋าเหนาะด้วยไหม
ป๋าหนอด้วย
เออป๋าเหนาะ
ชาติไทยความหวังใหม่
บิ๊กเอ่อ
นะดึง ชาติพัฒนา
ชาติพัฒนาด้วย
ดึงกิจสังคมไปรวมกันอยู่เป็นเพื่อไทย
กิจ เป็นไทยรักไทย
เออไปเป็นไทยรักไทยสมัยนั้น
ปีสี่หนึ่งนะ
อืม
อ่า
ต่างจากปกติกรณีของธนาธรเป็นปรากฏการณ์แรกทางการเมืองของประเทศนี้
ครับ
ที่ประชาชนไปเลือกสส บางคนนะประธานโทษนะ
<laughs>
ชาวบ้านยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร
<laughs> คือนอกจากชาวบ้านไม่รู้แล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้แล้วกัน
นอกจากชาวบ้านไม่รู้เนี่ยปาร์ตี้ลิสต์บางคนเนี่ยอยู่ท้ายๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีรูปในเว็บไซต์เขาเลยคือไม่มีรูปอ่ะ
นี่ นี่พี่วี
ไม่มีรูป
ผมไปเป็นคนสังเกตการณ์ที่พรรค
ไม่มีรูป
ไอ้พรรค อนาคตใหม่ด้วยตัวเองด้วย
แล้ว
คุณเชื่อไหมคนที่ได้สสที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์เดินไปในพรรคคนในพรรคไม่รู้จักเลย
<laughs> คือคือตอนนั้นคือใส่ชื่อใครก็ได้นะ
เออ
ใส่ให้เต็มเต็มครบร้อยห้าสิบอ่ะ
เข้าไปคนในพรรคก็ยังไม่รู้จักเลยว่านี่คือสสตัวเอง
เพราะเพราะตอนนั้นมันร้อยห้าสิบ ส่งไปให้ครบร้อยห้าสิบไง
อ่า
โหที่
คุณเห็นไหม
ที่ไหนได้ห้าสิบคน
อืม
คือเขากล่าวว่าสิบยี่สิบนี่ก็พอแล้ว
ใช่
ตัวหลักๆในสิบยี่สิบคนมั้ง
อืม
ซึ่งตอนหลังพอถูกยุบปั๊บปั๊บไอ้นี่ก็หมดสิทธิ์เหมือนกัน
มันแสดงว่า บริบททางสังคมเนี่ยผู้คนต้องการการเปลี่ยนแปลงตามแนวคิด และวิธีการที่ธนาธร และตอนนั้นอนาคตใหม่เนี่ยนำเสนอเนี่ยโดนเสียงของประชาชนหกล้านกว่าคนน่ะ
อืม โดยเฉพาะก็บอกว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่
เออ
คือไอ้นี้เขากำลังคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยโหยหาอนาคต
อืม
ทั้งเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่
อืม
และก็ความคิดทางด้านการเมือง
อืม
อนาคตใหม่คุณธนาธรคุณปิยบุตรนะอะไรแล้วแต่เนี่ยเขามาโดนตรงนั้นพอดีจุดตรงนั้นพอดีคือตอบโจทย์ในความรู้สึกของคนรุ่นใหม่พอดี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นกระแสคนรุ่นใหม่เลยมาพอพูดถึงอนาคตใหม่ธนาธรหรือว่ามาถึงก้าวไกลปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เป็นสัญลักษณ์ที่เทียบเท่ากับคนรุ่นใหม่เลย
อืม
คือเขาสามารถยึดตรงนี้ได้และที่สำคัญคือ ตรงนี้พอได้ตรงนี้ปั๊บไปลดเสียงของเพื่อไทยทันที
เพื่อไทยทันทีถูก
เพื่อไทยจากได้สิบสอง สิบสี่ล้านคนเนี่ยเหลือเจ็ดล้านกว่า
อืม
คือลดมาเลยแล้วก็
อืม
อีกหกล้านก็อยู่นี่ถ้ารวมสองกลุ่มนี้เท่าเดิมของเพื่อไทยไหมเท่าเดิม
เท่าเดิม
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะโตก็ต้องให้ก้าวไกลเนี่ยสุด
อืม
ก้าวไกลจะโตกว่านี้เพื่อไทยต้องไม่มากกว่านี้แล้ว
ถูก
เพราะฉะนั้นมัน
มันจะกินกันเอง
กินเองกินกันเอง
ภาษานักเลงดำกินดำ
<laughs> อันนี้สนุกเกอร์
<laughs> นะ กรณีของพรรคอนาคตใหม่ที่แปลงกายมาเป็นพรรคสวมเสื้อก้าวไกลในปัจจุบัน ก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะ ที่ ปลุกชีพจรของคนรุ่นใหม่ในวัยหนุ่มสาวเนี่ย
อืม
นะครับให้ก้าวขึ้นมา มีบทบาทมีการแสดงออกมาเล่นการเมืองในระบบประชาธิปไตยการเต็มไปหมดในอดีตเราไม่เคยเห็นนะ เราเห็นการเมืองเป็นเรื่องของคนใหญ่คนแก่กันทั้งหมดเลย นานๆเราจะเห็นคนวัยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก้าวขึ้นมาเป็นสสกันเป็นพรวนเลยเป็นอย่างกับเดินเป็นลูกเป็ดเลย
แล้วก็ฐานของคนรุ่นใหม่หรือว่าพวก first vote ต่างๆนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตอนนี้หลายพรรคพอเห็นปรากฏการณ์ อนาคตใหม่แล้วก้าวไกลเนี่ยเลยไปมองถึงว่าฐานของคนเลือกตั้งเนี่ย
อืม ครับ
นโยบายอะไรต้องมีเกี่ยวข้องกับคนรุ่นใหม่ด้วยนะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยออกแบบนี้นะ
อืม เขาเรียกว่าสมัยเรานะ
สมัยไหนอ่ะ
สมัยเรา สมัยผมหนุ่มๆอ่ะ
<laughs>
ผมหนุ่มๆก็เข้าไปมีบทบาททางการเมือง ในส่วนอะไรทีมงาน
อ๋อทีมงาน
แจกโปสเตอร์บ้าง นะเดินถือโทรโข่งบ้างไอ้นี่บริบทอย่างนั้นแต่น้อยมากที่คนเหล่านั้น จะก้าวขึ้นมาเล่นเป็นนักการเมืองเต็มๆอ่ะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วก็ด้วยแนวคิดของคนรุ่นใหม่ที่บอกประเทศนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในมือคนวัยใดวัยหนึ่ง
อืม
มันคือการก่อ ประเทศนี้ขึ้นมาให้เป็น ประเทศของทุกๆคนได้ในทุกๆวัยได้
ครับการ
อันนี้เป็นข้อดี
การเติบโตของแนวทางแบบธนาธรการเติบโตของอนาคตใหม่ก้าวไกลมันมาพร้อมกับเขาเรียกการเปลี่ยนการเปลี่ยนของเทคโนโลยีด้วย
อืม
เทคโนโลยีด้านการสื่อสารมันเข้าถึงคนและเป็นแพลตฟอร์มที่คนรุ่นใหม่
อืม อืม
เสพอยู่แล้ววิทวิตเตอร์เฟซบุ๊ก ยูทูบ ยูทูบต่างๆแล้วก็มันตรงวิ่งตรงมาที่เขาเลยถ้าเมื่อก่อนรุ่นพี่โอเนี่ย
ครับ
คือกว่าจะอ่านโพลิงก์แฟกลิงก์เนี่ยมาเคลื่อนไหวไม่ทัน
โอ้ย ไม่ทัน
และก็การเคลื่อนไหวการขยับทางอุดมการณ์ของ อนาคตใหม่ก้าวไกลหรือว่าเครือข่ายคณะก้าวหน้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นคู่ขนาน
อืม
ใกล้เคียงหลายเรื่องที่เคลื่อนเนี่ยใกล้เคียงกับนอกสภา
อืม
ของคนรุ่นใหม่ของกลุ่มต่างๆประเด็นใกล้เคียงกัน
มันเป็น มันเป็นการเคลื่อนตัวไปในลักษณะเดียวกัน
โอ้องค์คาพยพที่ใหญ่เพราะนั้นเพราะนั้น
ใช่ใช่
อย่าอย่าพึ่งที่จะดูถูกดูแคลนปรากฏการณ์เหล่านี้
อืม
เชื่อว่า หลังจากนี้ยิ่งใกล้เลือกตั้งมีเลือกตั้งเห็นสัญญาเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเริ่มดูเดือดขึ้นเรื่อยๆอีก
ประเด็นที่เราควรพิจารณาร่วมกันคือ เมื่อธนาธร เจอบ่วงกรรม เจอชะตากรรมที่หลากหลายมิติ
ครับ
ทั้งในคดีที่ดิน ทั้งในคดีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
คดีอะไรอีกพี่วี
คด
สองสามคีดีนะ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับน้องชายอะไรที่เกี่ยวข้องกันเยอะด้วย
เออ อีกสองสามคดีที่พัวพันไปอยู่เนี่ย จะทำให้พรรค ก้าวไกลในปัจจุบันเนี่ย เดินหน้าต่อไปได้ไหม
ก็เดินได้ผมคิดว่าเดินได้เหมือนกับที่กรณีของ
เดินได้
ไทยรักไทยหรือว่าพลังประชาชนอะไรถูกยุบ
อืม
มันจะเกิดแต่ว่าคือคนแถวแรกอะมันจะโดนหายไปก่อน
อืม
ทางอุดมพรรคที่เกิดขึ้นทางอุดมการณ์ไม่ว่าพรรคไหนแล้วแต่เนี่ยมันจะมีคนมาสานต่อตลอด
ครับ
เพียงแต่ว่าชุดแรกๆที่เป็นแบบกะทิข้นเนี่ยมันจะมันค่อนข้าง
เออ จะถูกตอนไปก่อนตอนไปก่อน
จะถูกตอนไปก่อน ตอนไปก่อน
อยู่ที่ว่าเขาจะมีน้ำอดน้ำทนในการต่อสู้แค่ไหน
อืม
ตอนนี้ธนาธรประกาศแล้วว่าถึงแม้ว่ามีคดีความต่างๆแต่ไม่สามารถปิดกั้นอุดมการณ์และการต่อสู้ของตัวเองได้
ใช่
แสดงว่าธนาธรต้องรออีกแล้วก็จะกลับมา
ก็เหมือน
ไอ้ส่วนที่เหลือองคาพยพที่เหลือมันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะ
คือตอนนี้เขาใช้วิธีแบบนี้ไปดูเขาใช้วิธีแบบเดินคู่ขนานเนี่ยคณะก้าวหน้ากับก้าวไกล เพราะฉะนั้นเหมือนไอ้พวกกลุ่มเหล่านี้จะโดนตัดสิทธิ์แต่เขายังเคลื่อนทางความคิดต่อนะ
เนี่ยวิธีคิดแบบแบบนี้ก็เป็นมาตรฐานทางการเมืองเช่นเดียวกันครับ ลองดู ผมยกตัวอย่าง คณะก้าวหน้าก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาหลังจากยุบพรรค อนาคตใหม่ ทำงานการเมืองในลักษณะการเมือง
อืม
ภาคพลเมือง
ครับ
คู่ขนานไปกับพรรคก้าวไกล เห็นฮะ มาดูอีกกรณีหนึ่ง คณะก้าวหน้าทั้งทีม ที่ปัจจุบันเป็นคณะก้าวหน้า คุณช่อ คุณปิยบุตร
ใช่
คุณธนาธร ใครอีกหลายๆคน
นั่นแหละสามคนหลักๆแล้วกัน
ถูกตอนเอาไปจากสารระบบทางการเมืองเขาห้ามยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองตัดสิทธิ์การเป็นผู้บริหารและยุ่งเกี่ยวทางการเมืองเล่นการเมืองภาคพลเมือง
อืม
มาตรฐานต้องมีนะครับ ดูไหมย้อนกลับไปคนแก่เลย คุณดูนะ เสนันถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่เคยออกมาเลย
คือรุ่นเก่าเหมือนถ้าถูกตัดเนี่ยเขาตัดจริงไง
เขาเขายอมรับกับกติกาไง
แล้วก็ไอ้คนเก่าๆมันการตัดไอ้เว้นวรรคเนี่ยมันยังสั้นกว่านะ
อ่า
ก็คือห้าปี
ห้าปี
อ่าแต่รุ่นนี้คุณธนาธรโดนสิบ
อ่า
คือนั้นเลยเขาเหมือนเตรียมใจได้ในการพักฟื้น
อ่าคุณดูใหม่ คุณดูคุณถูกตัด บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
อ่า
ทุกคนถูกตัดทางการเมืองปึ้งปึ้งปึ้ง เขาไม่เล่นเกมทางการเมืองบนภาคพลเมืองบนท้องถนนหรือบนอะไรต่อนะ หยุด
ครับ
อาจแสดงความคิดเห็นได้บางเรื่องบางราวไป ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
อืมอืม
แต่ไม่มีใครมาเล่นทางการเมืองแบบนี้ กรณีของธนาธรกับคณะก้าวหน้าเนี่ยจะเป็นบริบทแรกของสังคมเช่นเดียวกัน ว่าต่อไปถูกตัดสิทธิทางการเมือง ยังมาเล่นการเมืองนอกและสามารถยังไปทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อเป็นรากฐานทางการเมืองเช่นเดียวกัน มาตรฐาน ไม่ได้ถูกใครกำหนดนะครับ ทุกคนในประเทศนี้คือคนที่กำหนดมาตรฐานนี้ขึ้นมา และ ผมยืนยันในหลักการนี้เลยในฐานะคนแก่คนหนึ่ง งาช้างไม่มีทาง งอกมาจากปากหมา มันต้องมีคนไปทำให้มันเกิดขึ้น
ครับ
และใครล่ะจะเป็นคนทำ ใคร ทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้คือคนที่สร้างมาตรฐาน กรณีธนาธรเราต้องช่วยกัน ส่งกำลังใจให้เขาได้มีกำลังใจในการต่อสู้เพราะเขา เป็นผู้ปลุก
ครับ
ให้คนในชาติเนี่ยตื่นขึ้นมาโดยเฉพาะ เยาวชนทั้งหลายมาสนใจการเมือง
ที่สำคัญพี่โอก็คือว่ามันจะท้อนว่าพรรคการเมืองต้องมีแนวทางตัวเอง
อ่า
มีนโยบายไม่ใช่แค่ขายฝันนโยบายประชานิยมแล้วจบแต่ว่าต้องมีจุดยืนว่า
ใช่ จุดยืน
นโยบายพรรคคืออะไร
อืม
และก็มาตรฐานกติกาต่างๆที่พี่โอพูดถึงก็ทำให้หลายพรรคเนี่ยปรับเปลี่ยนอย่างเมื่อกี้เห็นไหมตัวอย่างของนอกจากของ
ใช่
อนาคตใหม่ก้าวไกลที่ต้องตั้งกันหน้าเข้าหน้าขึ้นมา
อ่า
ฝั่งของเพื่อไทยเห็นไหม
อ่าฮะ
พอเจอยุบพรรคหลายๆรอบเนี่ยตอนหลังบุคคลสำคัญสำคัญไปอยู่ตรงไหนคณะยุทธศาสตร์
<laughs>
ล่าสุดเนี่ยไปอยู่ที่ครอบครัวเพื่อไทย
อืม
ไอ้นั้นไม่มีผลในทางกฎหมายนะแต่ว่าถูกเคลื่อนด้วยอะไรพรรคเพื่อไทยถูกเคลื่อนด้วยอะไรถูกเคลื่อนโดย
อืม ครอบครัว
ครอบครัวเพื่อไทย แต่ถ้าเกิดยุบพรรคขึ้นมาไม่โดนนะครับ
ไม่โดน
เนี่ยเนี่ยปฏิกิริยามันทำให้แบบหลายเรื่องมันบิดเบือนไม่ตรงข้อเท็จจริงไง
นี่แหละคือมาตรฐาน
นั่นน่ะสิ
เราถึงบอกว่านี่คือมาตรฐาน เราให้ครอบครัวมาอยู่เหนือพรรคไม่ได้ อันนี้เจตนารมณ์ชัดเจน ในระบบการปกครอง เพราะพรรคการเมืองคือศูนย์รวม
ครับ
ของคนที่มีอุดมการณ์แบบเดียวกันมาต่อสู้ในเรื่องราวแบบเดียวกันแต่เรื่องครอบครัว ไม่เกี่ยวนะครับเป็นเรื่องครอบครัวของฉันที่มารวมกันเพื่อประโยชน์แห่งครอบครัวและความสุขของครอบครัวของฉันนะ คนละเรื่อง แยกกันให้ออก มาตรฐานเหล่านี้ เป็นมาตรฐานที่คนไทยทุกคน ต้องตระหนักต้องคิด ไม่ใช่ปกตินะครับอย่ายอมรับเรื่องไม่ปกติให้มันเป็นปกติ เพราะถ้าเรายอมรับมันเมื่อไหร่สิ่งที่มันทำ
อืม
มันจะเป็นเรื่องปกติ ทั้งๆที่มันผิดปกติ กรณีของธนาธรที่เราหยิบยกมาวันนี้ ชะตากรรมเนี้ยทุกคนต้อง ร่วมแรงร่วมใจให้ธนาธร สู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคแห่งชะตากรรมนี้ไปให้รอด แต่ในขณะเดียวกันอะไรที่มันเป็นบริบทที่ธนาธร เคยกระทำและมันผิดจริง ก็เป็นเรื่องที่ธนาธรจะต้องไปหาหลักฐานประจักษ์พยาน มาแก้ไขแก้ปัญหา
ครับ
เพื่อ ที่จะได้ไม่ตกอยู่ในบ่วงเหล่านั้น
อืม
แต่ความยุติธรรมในประเทศนี้ต้องมีมาตรฐานครับ ไม่ใช่ความยุติธรรมนี้อยู่ที่กำลัง มวลชนของผู้คนโดยเด็ดขาด แต่ความยุติธรรม คือบริบท ที่ทำให้มาตรฐานของสังคมเป็นนี้เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน ถ้าชาวบ้านถือครองที่ดินผิดธนาธรก็ผิด
ยังมีอีกหลายคนถือครองที่ดินนะคุณธนาธรบอก
คนแล้วธนาธรผิดคนเดียวไม่พอ
<laughs>
สสบางคนนะโทษทีนะ ศาลตัดสินนี่ธนาธรพูดถูกบางคนนะอยู่ที่โคราช
โหรู้เลยเนี่ยรู้เลยใคร
ชื่อ ชื่อกำนันวีรศักดิ์
<laughs> ใช่
ผมแต่ไม่ใช่วีรศักดิ์นี้นะ
ครับ
ผมตามอยู่ถือครองสปก
สี่ร้อยกว่าไร่ป่ะ สองร้อยสี่ร้อยนะ
ผมจำจำนวนไร่ไม่ได้
สองร้อยสี่สิบแปด
ทั้งในนามตัวเอง
สองร้อยสี่แปดไร่ป่ะ
ในนามบริษัท โรงแป้ง ในนาม ครอบครัว ศาลตัดสินว่าผิด ต้องไปยอมความนะพี่วี
ครับ
ยอมความนะ
สองร้อยสี่แปดไร่
เออมอบที่ดิน
อืม
แต่ปัจจุบันยังครอบครองที่ดินนี้อยู่เป็นที่สปกหลายกว่านั้น โทษทีนะพี่วีนะ
อืม
ผมอาจจะโดนอีกเหมือนกัน ยังไปปักป้ายและถือครองที่ดินนี้ทำกินปลูกมันเหมือนเดิม
อืม
ธนาธรพูดถูก ถ้ามาตรฐานธนาธรโดนมาตรฐานที่โคราชก็โดน
เหรอ
ต้องโดนเพราะครอบครองไง
เพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องของอย่างที่บอกคือสังคมไทยตอนนี้มีเรื่องของความยุติธรรมที่เท่าเทียมใช่ไหมมีการพูดถึงกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
กติกาตรงนี้สำคัญจริงอยู่ฮะใครมีอำนาจคนนั้นวางกติกาแต่ต้องวางกติกาเพื่อคนส่วนใหญ่
ถูกถูกถูก
เพื่อที่จะให้เล่นอยู่ในกฎระเบียบเดียวกันเพื่อไม่ให้ใครมามองได้ว่ามีการเอื้อหรือว่า
อืม
ยุติธรรมที่ไม่เท่าเทียมอันนี้น่าห่วงมาก
นี่ไอเนี้ยไอเนี้ยนะคือน่าเป็นห่วงบ้านเมืองเราเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครมีพลัง
ใช่ไหม น่าห่วงไหม <laughs> ใครมีพลังเหรอ
ใครมีพลังพลังอะไรรู้ไหม
อืม
บ้านเมืองไทยเนี่ย มันได้มีพลังเรื่องบารมีอื่นๆนะ ปัญหาโลกแตกในบ้านเราคือพลังอะไรรู้ไหมพลังน้ำเงินฮะ ใครมีเงินมากมีบารมีมากเพราะเราบูชาเงิน
ครับ
เราไม่ได้บูชาความดีงาม แห่งชีวิตที่คนเหล่านั้นได้ทำได้สั่งสมมา เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนนะต้องร่วมกัน
ครับ
แก้ไขและปรับตัวเองไปด้วยกันนะครับถ้าหากว่าเราต้องการสังคมที่ดีครับ